ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาทำการแนะนำหินเจียของยี่ห้อ Dewalt กันนะครับผมสำหรับใครที่กำลังตามหาหินเจีย แบบไร้สายก็จะแนะนำเป็นเจ้าตัวนี้ แล้วก็มีของยี่ห้ออื่นๆอีกมากมายครับผมอย่างยี่ห้อ Milwaukee ของ บอสของอะไรก็ไปเลือกดูกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ จะมา รีวิวเจ้าตัวนี้กันผมเป็นตัวที่เข้ามาใหม่ในไทยด้วย ที่เข้ามาล่าสุดเลย ของ Dewalt เขา ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์แบบ brushless แล้วนะครับผมก็คือจะเป็นมอเตอร์ที่ไม่ใช้แปรงถ่านแล้วนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องระบบฟังก์ชันที่เสริมขึ้นมาที่ทำให้เราใช้งานได้ง่ายขึ้น แล้วก็ มีความปลอดภัยมากขึ้น นะครับ เราจะมาดูเป็นเรื่องฟังก์ชันของเขาก่อนเลยนะครับผม ตัวนี้ เป็นตัวกราดใช่ไหมครับผมตัวนี้ก็ เป็นแบบQuick Adjust แล้วนะครับผมก็คือสามารถปรับได้แบบรวดเร็วโดยการที่เรากดตัวนี้เห็นไหมเห็นสี ตรงนี้ไหมครับผมโดยการกดเข้าไปนะครับผมแล้วก็ทำการบิดหมุนในตำแหน่งที่เราต้องการได้เลย นะครับผมส่วนตำแหน่งที่ผมถนัดมากที่สุดคือผม ถนัดจับอย่างนี้นะครับผมก็คือเอาสวิตช์ไว้ด้านล่างนะครับผมก็คือแบบนี้ นะครับผมคือก็จะเอากาดขึ้นมาทางด้านนี้ นะครับคือจับแบบนี้แล้วก็ มือนึงก็ประคองสวิตช์เอาไว้นะครับผม ผมก็จะปรับไว้แบบนี้นะ สำหรับตัวผมเองสำหรับใครที่จับอีกแนวนี้หรืออะไรนี้ก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง นะครับผม ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของระบบ safety ของเขา นะครับผมก็ จะเป็นอยู่ในกรณีที่ ใบเกิดการแตก นะครับผมก็คือ ใช้งานอยู่แล้วใบแตกนะครับผมก็ จะมีระบบ ตัดอัตโนมัตินะครับผมโดยที่ เหมือนเขาจะจับว่าแรงเหวี่ยงของใบมันไม่เกิดการสมดุลนะผมก็จะมีการระบบตัดอัตโนมัตินี่ก็ เป็นระบบที่ดีนะครับผม แต่พวกที่ใช้แบบไฟฟ้าเสียบปลั๊กอยู่ก็ยังไม่มีระบบนี้นะครับผมแต่ถ้าเกิดมีเข้ามามันก็ดีเนาะเพราะเรื่องความปลอดภัยเรื่องอะไรมันก็จะ ดีมากขึ้นนะครับผม แล้วก็จะมี เรื่อง ระบบ safety อีกอย่างหนึ่งนะครับผมในเวลาที่เราเกิดการลืมเรื่องสวิตช์นะครับผมก็คือส่วนใหญ่อันตรายก็จะเกิดจากเรื่องสวิตช์เนี่ยแหละครับ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ที่อยู่ทางด้านข้างนะครับผมก็คือสำหรับผมแล้วผมว่าถนัดนะครับผม สวิตช์ที่อยู่ด้านข้างตรงนี้ก็คือเราใช้นิ้วโป้งปรับได้เลย คือถ้าจับก็อยู่จับแบบนี้นะครับผมก็จะมีของอีกยี่ห้อน่าจะเป็นของ Makita หรือเปล่าที่สวิตช์จะอยู่ด้านบนอย่างนี้ นะครับผมสำหรับผมจับเงี้ยมันถนัดมากกว่าก็คือข้อมือเราจับ เต็มตัวมาเลยนะครับผมถ้าเกิดจับนี้ก็คือมันจะไม่กระชับเท่าไหร่เนาะก็คือจับนี้มัน safety ในเรื่องสวิตช์ด้วยนะครับ เรามาพูดต่อกันถึงเรื่องสวิตช์ละกัน ก็คือในกรณีที่เราเปิดค้างเอาไว้นะครับผมแบบนี้ แล้วเราทำการใส่แบตนะครับผมก็คือเครื่องจะไม่ทำงานนะครับผมก็คือเขาจะมีระบบที่ป้องกัน ให้เรานะครับผมก็ เราก็ทำการปิดนะครับผมลงมา1ครั้งแล้วก็เปิดขึ้นไปใหม่ถึงจะใช้งานได้นะครับผม นี่ก็จะเป็นระบบที่เอาไว้ป้องกันตัวเราเองด้วยในเวลาที่เผลอเลอหรือลืมนะครับผม สำหรับตัวนี้นะครับผมจะเป็นแบตเตอรี่ 18 โวลต์นะครับผมสามารถใช้ได้กับ ทุกแบตเตอรี่เลยของ Dewalt ที่เป็น 18 โวลต์นะครับผม เราจะมาพูดถึงเรื่องรอบกัน ตัวนี้อยู่ที่ 9,000 รอบต่อนาทีนะครับผมสามารถใส่ใบสูงสุดได้ที่ 5 นิ้วนะครับผมหรือ 125 มิลลิเมตร นะครับผมสามารถใส่ใบ4นิ้วได้ไหมสามารถใส่ใบ4นิ้วได้นะครับผม เราจะมาดูอุปกรณ์ในกล่องกันนะครับผมว่าในกล่องเขาให้อะไรมาบ้างนะครับผมก็อย่างแรกเลยนะครับผมก็จะมีนี่ครับผมขาดไม่ได้เลยก็คือ ประแจจับขัน ตัวล็อกใบนะครับผม ก็ต้องมีมาให้อยู่แล้วนะครับผมทุกยี่ห้อทุกรุ่นทุกหินเจียคือต้องมีมาให้อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับผมก็คือเขาจะให้มาด้วยนะครับผมเป็นด้ามจับ ของ Dewalt นะครับผมก็คือ ให้มาคือตัวนี้ผมเห็นเป็นตัวแรกเลยนะที่ดีไซน์ออกมาได้สวยนะครับผมของ Dewalt เขาก็คือจะมาเป็นสีเหลืองก็จะมีแถบคาดเหลือง แล้วก็จะมีปลอกเป็นดำคือให้รายละเอียดมาโอเคสวยงามมากนะครับ แล้วก็จะสกรีนตรงนี้ว่า Dewalt นะครับผม แล้วก็จะมีคู่มือ ที่ให้มาในกล่องด้วยนะครับผมก็จะ เป็นคู่มือแล้วก็มีประกันมีอะไรอยู่ในนี้ ครบเรียบร้อยนะครับผมก็ จะมีภาษาไทยด้วยก็ไปลองอ่านดูครับผมสำหรับใครที่ต้องการเพิ่มเติมเรื่อง ฟังก์ชันเรื่องระบบนะครับผม แล้วก็จะมีนี่ครับผมเป็นตัวถาดรองใบนะครับผม ให้มาอีกหนึ่งอันนะครับผมสำหรับในกรณีที่ใช้เป็นนานนะครับผม ที่จะเกิดการสึกของเจ้าตัวบ่า ของเจ้าตัวนี้นะครับก็คือสามารถ เปลี่ยนได้ นี่นะครับผม สามารถเปลี่ยนได้ ผมดูแล้วคือ2ตัวนี้ แป๊บนึงนะ อ่ะผมดูแล้ว2ตัวนี้ก็คือ ความรายละเอียดของเขาคือมันไม่เหมือนกันเลยดูนะครับ เห็นไหม คือตัวนี้ที่ติดจากตัวเครื่องมาคือ ให้รายละเอียดมาโอเคดีมากเลยนะครับผมคือเหล็กน่าจะเป็นแบบเหล็กอย่างดีเลยแต่สำหรับตัวนี้แล้วก็ มันดูเหมือน มันดู ไม่ค่อย จะน่าทนทานเท่าไหร่นะครับผมสำหรับสายตาที่มองดูแล้วนะครับผมและ สัมผัสดูแล้วก็ ไม่น่าจะคงทนเท่าไหร่ก็ เอาไว้เป็นอะไหล่นะครับผม ก็สำหรับตัวนี้ที่เราต้องใช้ นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอจบการนำเสนอและการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ